ครับผมก็สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ suratin Dev นะครับ วันนี้จะมาเขียนจะมาสอนเขียนนะครับ โปรแกรมตัดเกรดด้วยภาษา Go นะครับตัดเกรดมหาลัยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรันให้ดูก่อนตัวนี้รัน Hello World Hello นะครับGo run จุดนะครับ ตรงนี้จะได้ Hello ตรงนี้ออกมานะครับ cls การเขียนที่จะรับค่า input นะครับ ในภาษาของภาษา Go นะตอนแรกผมจะประกาศตัวแปรเพื่อที่จะมารับค่าก่อนscore นะครับ type เป็น int นะครับทีนี้ผมจะ print ตัวนี้ print line print ธรรมดาทีนี้จะมารับค่าตัวนี้นะครับ รับค่าตัวนี้ต่อมาก็ใส่เป็น printf รับค่านะปึ๊บตัวนี้นะครับ พอต่อมาแล้วก็เขียนรับค่านะครับ scan f ตัวนี้เราต้องใส่เป็น%d นะครับ เพื่อที่จะรับค่าtype เป็น int score ทีนี้ผมจะ print ดูก่อนว่ารับค่าเข้ามาถูกต้องไหมต้องใช้คำสั่ง print line ดีกว่า print line นะครับ ตรงนี้ก็เป็นscore นะ ลองรันดูก่อนนะครับ go run จุดนะครับรับค่าเราจะรับค่ามาอะไร55 55 สกอร์เป็น0อ๋อใส่ผิดนะครับ ตรงนี้ไปเติม and ด้วย โอเคครับ มารันใหม่นะครับเซียไว้ก่อน เคลียร์ไปก่อนรันนะครับ55ตอนนี้ก็ได้ค่า55หมดแล้ว เรามาเช็ค type ดูนะครับว่าสกอร์มี type เป็นอะไร การเช็คก็จะใช้นะครับผมจะเช็คตรงนี้เลย print f นะครับ นี่เว็บนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ t นะครับ เช็คว่าเป็น type อะไร เอาใหม่รันใหม่ Go run จุดนะครับ 55เหมือนเดิม เห็นไหมครับว่ามันจะเป็น type int นะครับสกอร์ที่รับเข้ามา ตอนนี้ก็คือเราได้ค่าที่รับจาก input มาแล้ว ต่อมาเราจะมาเขียน คำนวณเกรดกันนะครับ อันดับแรกก็ if นะครับ if อะไร if score score มีค่ามากกว่า เท่ากับมากกว่าเท่ากับนะครับ มากกว่าเท่ากับ 80 วงเล็บ ปีกาเปิดปีกาปิดนะครับ ตรงนี้แล้วก็ fmt dot print ใช้เป็น print line นะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็คือว่า ถ้ามันเข้าเงื่อนไขนะครับ ถ้ามันมากสกอร์มากกว่า 80 มันจะได้เกรดอะไร ต้องเกรด A นะครับ นะครับ else if else if นะครับ score มากกว่า เท่ากับ 75 นะครับ มันก็จะเข้าเงื่อนไขนี้ เดี๋ยวผมจะก๊อปมา ฟังก์ชัน print ตัวนี้มาเลยนะครับ มากกว่า 75 นะครับ มันก็จะเข้าได้เป็น b b บวกนะครับ ต่อมาผมจะก๊อปมาเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา <coughs> ถ้า 70 70 มันก็ต้องได้ b ใช่ไหมครับ เข้าเงื่อนไขนี้ b เฉย ถ้าเป็น 65 65 ก็จะได้เป็น c บวกนะครับ ตรงนี้ else ตรงนี้ 65 อันนี้เป็นต้องเป็น 60 นะ 60 มันต้องได้ C ได้เกรด C นะครับ ต่อมาครับ อันนี้ต้องเป็น 55 นะครับ 55 ก็เป็นอะไร ลงมาเป็น D บวกนะครับ มา 50มากกว่าเท่ากับ 50 ก็จะได้เกรด D นะครับ เห็นไหม ตรงนี้ else อันสุดท้ายนะครับ else อันสุดท้าย else อันสุดท้าย ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขไหนเลยนะครับ มันก็จะมาเข้าเงื่อนไขนี้ น้อยกว่า 50 ก็เท่าไหร่ครับ 49 ลงมาใช่ไหมครับ ก็จะได้เป็นเกรด F ไปเลย นะครับ เรามาทดสอบ กันดูนะครับ ว่าจะได้จริงไหม รันกันเลยครับ รับค่าเข้ามา ถ้ารับมา 50 นะ มันต้องได้ D ใช่ไหมครับ ได้เกรด D เห็นไหมครับ เกรด D เดี๋ยวผมลบตัวนี้ออกก่อน คอมเมนต์ไว้ก่อน เซฟใหม่ รันนะครับ สมมติว่าถ้าได้8 85 คะแนนมันต้องได้ A ใช่ไหมครับเห็นไหมได้เกรด A ก็ประมาณนี้ครับผมการเขียน โปรแกรม ตัดเกรดของมหาลัยนะครับ ของภาษา Golang ครับผม